ครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาเลือกอุปกรณ์ในการปักชำกิ่งไทรเกาหลีนะครับ นี่นะครับเป็นเศษวัสดุเหลือใช้นะครับ ที่ทางสวนมีนะครับ ทางสวนจะเลือกใช้เป็นขวด
น้ำอัดลม
น้ำอัดลมนะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ ขนาดนี้นะครับ แล้วก็นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีในการตัดขวดน้ำอัดลมนะครับ ครับนี่นะครับ เราจะตัดประมาณนี้นะครับ
ใส่ดินตรงนี้
นี่นะครับ ตัดเลยครับ ครับนี่นะครับ นี่นะครับสัตว์ขนาดนี้นะครับไอ้นี่เป็นท้ายนะครับ ฝั่งนี้ก็นี่นะครับ หัวขวดนะครับ ประมาณนี้นะครับ
แล้วก็ผ่า
แล้วเราก็ผ่าตรงด้านบนของขวดนะครับ นี่นะครับ
ผ่าตรงขอบ
ตรงขอบ
สี่
สีด้านเลยนะครับ
เพื่อความสะดวกในการครอบมัน
นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ครอบไว้แบบนี้นะครับ เพื่อความสะดวกนะครับ ในการปักชำกิ่งนะครับ เราจะใช้ในการปักชำโดยการควบแน่นนะครับ ก็คือเราจะใส่ดินลงไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ ปกติก็ทั่วไปก็จะใช้ถุงครอบใช่ไหมครับ ในการควบแน่นเพื่อไม่ให้การคายน้ำของกิ่งที่เราปักชำลงไปนะครับ แต่เราใช้ขวดพลาสติกแบบนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็ครอบปิดไว้เลยนะครับ นี่นะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูการเลือกกิ่งพันธุ์ไทรเกาหลีนะครับ ลักษณะกิ่งพันธุ์นะครับ นี่นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ แล้ว เราก็ตัด แต่งใบออกนะครับเพื่อลดการคายน้ำนะครับ เราจะใช้น้ำยาเร่งรากนะครับแช่ไว้ประมาณสามสิบนาทีนะครับ นี่นะครับ ทีนี้เราเตรียมดินไว้แล้วนะครับ ครับหลังจากที่เราเตรียมกิ่งพันธุ์นะครับ โดยการ แช่น้ำยาเร่งรากเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ทำการ เสียบลงดินได้เลยนะครับ กดดินให้แน่นนะครับ เพื่อป้องกัน กิ่งพันธุ์โยกนะครับ
ไม่ได้ก็ใส่หน่อย จะได้แน่นๆ
ครับหลังจากนั้นนะครับใช้ฝาครอบลงไปเลยนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เราครอบเสร็จนะครับ เราจะใช้ นี่นะครับเทปนะครับ พันรอบขวดอีก ทีนะครับ นี่นะครับพันให้รอบเลยนะครับ ครับผม แค่นี้ก็ เป็นอันว่า เสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ หลังจากนี้นะครับเราก็จะมาดู ว่า รากจะงอกมากน้อยแค่ไหนนะครับ